สวัสดีค่ะคุณยาย ขอบคุณมากค่ะ วันนี้พามาชมทะเลสาบที่สวีเดนค่ะ เขาทำ เอา เขาเรียกอะไรอ่ะ เอาไว้ให้เด็กๆประชาชนลงเล่นน้ำได้ค่ะ เฉพาะหน้าร้อน พอหน้าหนาวเขาก็จะเอาขึ้นค่ะ ใกล้เที่ยงแล้วแดดแรงค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มองไม่เห็นคอมเมนต์เลย เดี๋ยวนะ ท้องฟ้ามีเมฆเยอะค่ะวันนี้ เดี๋ยวเย็นๆก็คงจะมีเด็กๆมาเล่นน้ำกันค่ะ เดี๋ยวขอเดินขึ้นไปหาร่มๆก่อนนะคะ มองคอมเมนต์ไม่เห็นค่ะ ตรงนี้ค่อยดีหน่อย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ3 ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณ ทุกช่องทางของคุณยายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหัวใจกอดๆนะคะ Det ser inte mot solen. Jag måste stå i จะมีลมบนไหมเนาะ ลมในทะเลสาบนี่ก็มีอะค่ะ แต่ลมบนจะมาไหมเนาะ ขอบคุณ4 ล้านดวงใจค่ะ นี่ค่ะมาชมทะเลสาบที่สวีเดนค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยายสู้ๆค่ะ <laughs> ขอไลฟ์สักแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีผ่านมาทางนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wantana Sweden นะคะ ที่นี่สวีเดนค่ะ ตรงนี้เป็นทะเลสาบที่อยู่ใกล้บ้านที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะน้องมน น้องมนพร น้องพรพิมลก็สวัสดีค่ะพี่วันขอบคุณมากนะคะ น้องพรพิมลสวัสดีค่ะ คุณยายเจอา ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ชมเสียงน้ำนะคะ เหมือนอยู่ทะเลเลยค่ะ แต่นี่เป็นทะเลสาบน้ำจืดค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์สวยๆค่ะ ขอบคุณ FC ที่อยู่ด้านบนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เหมือนไปนั่งชายทะเลเลยค่ะ วันนี้มีลมแรงค่ะ คุณพรพร สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจค่ะ ใช่ค่ะ ลมอ่อนๆ สบายๆค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์ ทุกสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณ 8 ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวันธนาสวีเดนค่ะ ที่นี่สวีเดนนะคะ ชมทะเลสาบน้ำจืดค่ะ คุณเนงขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเนง ริมน้ำบรรยากาศดีจังเลยค่ะ ค่ะวันนี้ก็ ไกลจากบ้านไหมคะ น้องมนถามก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ จริงๆก็เดินได้ แต่ว่าพอดีพี่ขับรถผ่านมาเลยบอกว่าแฟนจอดตรงนี้แป๊บหนึ่ง เมื่อก่อนเคยเดินกันมาแล้วก็มาเล่นน้ำตอนเย็นๆแล้วก็เดินกันกลับบ้านค่ะ ไฟเขียวแล้ว <laughs> คุณเหน่งบอกขอบคุณมากค่ะคุณเหน่งขอบคุณที่เข้ามานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะ ขอบคุณทุกสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณ9ล้านดวงใจค่ะ มาชมทะเลสาบที่สวีเดนด้วยกันค่ะ ที่ตรงนี้เขาก็จะเอาไว้ให้ประชาชนมาสามารถปิ้งย่างทำอะไรกันปาร์ตี้ได้นะคะ ทำม้านั่งไว้ให้ ขอบคุณ6ล้านดวงใจค่ะ อุ๊ย สวัสดีค่ะลุงพงษ์คุณคนภู คนไทยภู จะเรียกคนภูไทย ขอบคุณมากนะคะ เนี่ยค่ะก็จะลมพัดอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณมากค่ะลุงพงษ์ ขอบคุณ8ล้านดวงใจนะคะ ทะเลสาบอันนี้ก็จะเชื่อมต่อกับทะเลสาบที่ในเมืองค่ะ ขอบคุณ7ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ต้องอยู่ในร่มค่ะถึงจะอ่านคอมเมนต์เห็น กว้างมากเหมือนทะเลเลยค่ะ ตรงนี้ก็กว้างพอสมควรนะคะ ยังใหญ่ไปทางนู้นอีกค่ะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปอีกมุมหนึ่งนะคะ ตรงนี้เหมือนเป็นรอยล้อ เขาเอาไว้ เอาเรือมาลงค่ะ เดี๋ยวพี่เดินลง ริมน้ำหน่อยนะคะ แม่น้องเร สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ มาฟังเสียงคลื่นกันค่ะ น้องรวยไม่เลิก สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น้องพรพิมลก็สวัสดีคุณรวยไม่เลิก สวัสดีกันนะคะ พี่อ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยเห็นค่ะ อยู่กลางแดด ก็จะเป็นเหมือนชายหาดแบบนี้ค่ะ แล้วประชาชนก็จะลงเล่นน้ำได้ค่ะตรงนี้ พอหน้าหนาวเขาก็จะเอา สะพานเนี่ยขึ้นนะคะ เหมือนเราไลฟ์ย้อนแสงนะคะคุณเหน่ง คุณอำพรขอบคุณมากค่ะ วันนี้พามาเดินชมทะเลสาบนะคะ นี่พี่เดินออกมาที่สะพานค่ะ จะได้ดูบรรยากาศอีกด้านหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนชายหาดนะคะ ถ้าเขาเดินเลาะๆไปตรงนี้จะมีทางลงอีกทางหนึ่งค่ะ แต่ไม่มีที่จอดรถ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกกำลังใจนะคะคุณสองเล่ก็มาเหรอคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวต้องขอลงไลฟ์แล้วนะคะ มีคือคนยืนรออยู่ข้างบนค่ะ นั่นนะคะ บนเนินหญ้านั่นเขาก็เวลาหน้าร้อนเดี๋ยวเขาก็จะมานอนตากแดดกันค่ะ บางทีเราก็เอาเสื่อมาปูแล้วก็มาดื่มกาแฟปิกนิกกันตรงนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณคุณสองเล่นะคะ ขอบคุณน้องมนค่ะ อุ้ยอยู่บนนี้มันก็สั่นนะ เพราะว่ามันมีคลื่นมันสะเทือน ตำส้มตำปิ้งย่างเลยครับเพราะใช่ต้อง คุณไม้ลายสวัสดีค่ะ คุณมาระขอบคุณนะคะ ขอบคุณ แม่ม้าคุง ขอบคุณมากค่ะ แม่ม้าคุง สวัสดีพี่ Wantana คุณยายโฉม สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่น้องเล ขอบคุณคุณเน่งค่ะ ขอบคุณคุณมาระค่ะ ขอบคุณคุณยายทิพย์แม่ม้าคุงนะคะ ขอบคุณน้องพรพี่มน ขอบคุณแม่น้องเล ขอบคุณคุณยายเจอาค่ะ ขอบคุณคุณอัมพรค่ะ ขอบคุณคุณสองเล่นะคะ ขอบคุณคุณพรพรค่ะ ฝากทำความรู้จักกันด้วยนะคะ เดี๋ยว Wantana ต้องขอลงไลฟ์แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ bye bye ค่ะ bye bye 10แล้ว ขอบคุณค่ะ bye bye ค่ะ เกรงใจคนรอค่ะ